สวนแล้วค่ะ ไปค่ะพี่น้องเอาสตรอเบอรี่ไปให้ลุยกันเนาะค่ะ
ไปร้านเสริมสวยมาบ่คะผมคือตรงแท้คะ
เอาไปเสริมสวยมาตัวเนาะ ซื้อสตรอเบอรี่มาฝากนิลุยจ้า
ขอบคุณค่ะ
นิลุยชอบสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้อง
คือผมตรงแท้น้อ
<laughs> คนนี้ไปเสริมสวย กินปะ
กินนี่กินนี่มาสั่นเอาให้ร้านแน่ติ๊ก
กินอันนี้ก็แล้วเดี๋ยวจะสิกิน
วะ
ร้านตรงให้ร้านมึงแน่
โอ้ยกินนี่นี่ท่านร้านคนอยากกินก่อนน่ะพี่น้อง
กินนี่กินนี่อีหยังลูก ใช้ลูกใช้ ต้อม ถ่ายคลิปเฮาอยู่อยู่
เสียง
อืม เจ็บอยู่บ่
มันเจ็บแต่ว่ามันอ่อนตอนแรกตอนแรก
ฮะ
มันอ่อนตอนแรกตอนแรกอยู่เหงาขาควันยางแบบนั้น
โอ้มองหันมันมันมองหันเดนั่นปานใดนะ
มันก็สิหันจอด
คือคือตีนเจ้าของแต่ที่แรกคือเขาเจ้าของที่แรกมันหันได้ดีค่ะได้หมอง มันพาหมองหันเนาะ
มันขี่รถแจ๊กมัน
เอาหยัง
ขี่รถแจ๊กมัน
ฮะ อ๋อเมืองมันอยู่นี่ก็นั่งเมืองมันอยู่มันกับเมืองเจ้าของ
ยา
มาแตาใส่เขาว่าหยังเขาเฮ็ดหยังคือว่าเขาคือว่าเว้ายาก
ไม่ยา ไม่ยา
มีเป็นคำเตยเข้ามาบ่
<laughs>
อย่าหาจ้างนะโอ้ย
เอาย่างย่างย่าง
อืมมากี่หัดยาง
เอาย่างย่างลูกย่างเอาย่างย่าง
เอาหัดยางแข่งกันก็แม่
ต่ำแม่เลยหันหลังกลับหันกลับไป
ไปยางยาง
ไปไปไป
ใบหมอนยางน้ำก้นเอาใบหมอนยางออกก่อน
กลับกลับ
เอาเอาเอา
ยังยัง ของเขาแบบนี้เนาะ
ไปหาหมอเหมือน ตาลายจัง
เกียร์ปลา บรรยากาศน้ำแดงให้อีเกียร์ปลา เอาปลากินเบิดแล้ว วอมขา
ขาจัง
น้ำจังซื่อเนาะขาเนี่ยมันนั่ง
เน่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 
อื
ห่วย
ม
สิลมเฮ็ด ปล่อยมือ
สวัสดี เอฟ ซี ติ๊ก family
สวัสดี เอฟ ซี ที่บ้านครับ
กำลังใจให้แม่ยุ้ยค่ะพี่น้อง หลานมาเป็นกำลังใจให้ คุณนะ ย่างแข่งกันกับแม่ยุ้ยเพิ่น เอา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  แม่ยุ้ยเตะดากได้แล้วบานนี้เอา แม่ยุ้ยเตะได้แล้วบานนี้ เออเออ มาไก่เขาบานนี้ ค่ะมาเบิ่งบรรยากาศนี่ลุยยางน้ำกันเนาะพี่น้อง ค่ะ ดีขึ้นทุกวันค่ะพี่น้อง อาการดีขึ้นทุกวันพี่น้อง
มองหันอ่อนมัน
กะย่างน้ำลาวนี่เนาะกะย่างมื้อละสองรอบสามรอบค่ะ กะบ่ย่างหลายปานใดเนาะ เพราะว่าหม้องผ่าตัดเพิ่นก็ทันได้แข็งแรงปานใดเนาะค่ะ
โอ้ย
บรรยากาศก็จะ อ่อนๆจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า มาเจิมรถให้โอ๊ตเหย้านำเนาะค่ะ ฮอดเวลาแลงเพิ่นสิย่างเช้ากับแลงค่ะ ค่ะ เสียงดังแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ร้อนค่ะพี่น้องมื้อนี้อยู่บัน ทางยโสร้อนร้อนคัก ร้อนมาสองสามมื้อแล้วพี่น้องกะมันกะ ถึงฤดูเนาะร้อนแล้วเนาะ ร้อนแบบแรงร้อนคักหน้าหน้าดำเบิดล่ะ <laughs> แฮ่งดำกว่าเก่า ค่ะฝากชมฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
อดอดอด คิดเปอร์เซ็นต์แม่นั่นคิดเปอร์เซ็นต์แม่นั่น คิดเปอร์เซ็นต์แม่อด ทุบ
ถู
มันสิไปของขาแม่มึงนั่นนะ
ก ทุบไปลูกไปไป
ของต่อย ทุบมันก็ยางมาเกี่ยวหมองตะข้อนยางเหรอเด้
ต้องบอกมันนั่งมองเลย
หมอนัง สวยไหม
อยากได้
มาบ่ยอมจอดเลย
มื้อนี้ย่างแข็งกว่าเก่าละพี่น้อง ย่างเองได้ บ่มีผู้ซอยแล้ว จับฮาวเอง
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนสองสามสองสาม
ขาเริ่มจะบ่แข็งแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังจะปกติแล้วค่ะ เพิ่นย่างเองได้ซุมื้อแล้ว ดีขึ้นซุมื้อค่ะ
อ๋ออันนั้นเด้ โอ้ยนั่นน่ะ น้องกระต่อมที่เข้าไปนั่น โอ้ยใส่ไปได้เป็นบาทนึงมันกับสองบาทนี่ใส่
เดี๋ยวก็ย่างดีขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามช่องติ๊กบาทพาลุยนะคะ
ห่วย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  สิว่าจับบอก
อย่าข้ามโฆษณานะคะ
ยืนซื้อๆสักวันกับพ่อเลย
รับชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ชมสวนยามเย็นค่ะ
มันเอาขืนต่อเลยนะ
ยามแลงพี่น้องพาพี่น้อง ชมสวนนำกันเนาะค่ะ
เสาเด้
ที่บ้านสวนนิลุยค่ะ
เออเห็นนั่นเรามาปลูกอยู่สิไปใส่ลูก อยู่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
มาโดยเจ๊หญิงนะคะ
เออเลี้ยวเลี้ยวสิโต๊ะ
เจ๊หญิงพาล้อ
แลนแลน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเนี่ยลูก
<laughs> เจ๊หญิงพานิลุยล้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บรรยากาศยามแลง
เมื่อใดไอ้นั่นซื้อนั่นให้เรามาท่าไปนั่นมาเลย ท่าท่าสี
เออสิซื้อมามื้ออื่นนี่ล่ะคือ
บรรยากาศยามแลง
ยังเพชรป้ายวะ
บ่ซื้อสีมาทาเฮียนซื้อมาทาป้ายน้ำอยู่ว่ะ มันทาแบบเดียวกันน้ำกันได้อยู่บ่เรื่องใด
เอามาขัดขัดไม่เลยเอาสีใส่ไม่น่ะเอาสีขาวทาแบบเก่าน่ะ
ฮัดเดินแล้วแล้วกะ
มันสีงอกจะถอนแล้วนั่นเฮ้ยมันไม่
พานั่งรถเข็นยางชมวิวค่ะ
กันกันเป็นว่าเขาสิพ่นเอาอันนี้เขียนเอาตะกี้แห้งแล้ว
ยุ่ย ว่า อันมาทาสีเฮียนน้องมาให้บอกเขาถ้าเอาไปทาเขาสีเขาสี
ห่วยบ่บอกเด้ คำสั่งบ่อนุมัติ
เขาสิว่าจังไดมันว่ากับว่าก็ยังว่าบอกข่อยบอกข่อยบ่เสียกูยุ่ย
ไอ้มอนมาท่า
ทาตาให้น้องบอกซะก่อน
คือมันมาอยู่อยู่บ้าน
นี่มาทา
ก่อนสิเบิดไหลกันร้อนอยู่บ่
ท่าเบิดหลังที่อยู่ขึ้นบันไดที่มันท่าท่าเบิดเบิด
ถ้าซุมันงอกแล้ว
ค่ะ
มันก็ต้องได้ท้าเบิดเนาะคันท้าบ่เบิดมันก็บ่นี่แหละเนาะ
ยามแลงเนาะบรรยากาศยามแลง
มันก็บ่คือกัน เดี๋ยวสีซ้ำของเก่าสีอันนี้แหละ
วันนี้เขาจะเล่นอย่างที่ไล่เนี่ย เอาง่ายเก่า
เบิ่งเจเพ่นเจเพ่นอ้วนขึ้น
สวัสดีค่ะ ช่องบ่าวนานา Channel นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าทายอย่าทายมาตั้งผีเด้อ
เอาเดี๋ยวนะ
ตอง
เอาไปยัง
โอ้ ลืมลืม
โอ้ ไม่ยังอยากให้ ถ่ายวิดีโอไว้ให้มันเบิ่งสภาพเจ้าของ ไม่ยังอยากให้ ไหนไหน
ไม่ได้ดูให้มึง
มันมีลงหลายๆมันเสียไปนั่งบ่นอนเกินคนเลยได้อยู่เนาะ